สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกหงุดหงิดไหมคะ เวลาเล่นหมากรุกแล้วแบบว่าเอ่อเสียตัวหมากไปง่าย ๆ หรือเดินพลาดแบบไม่น่าเชื่อเลยทั้งๆที่ก็เล่นมาสักพักแล้ว
ครับ เป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยมากเลยครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือระดับกลาง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ถึงข้อผิดพลาดทั่วไปที่ผู้เล่นระดับสมัครเล่น มักจะทำกัน โดยเราอิงข้อมูลมาจากช่อง Chess Strategy นะคะ ซึ่งให้มุมมองที่เอ่อน่าสนใจมากๆ
ๆ ครับผม
เป้าหมายของเราก็คือไม่ใช่แค่รู้ว่าพลาดอะไร แต่แบบว่าอยากให้เข้าใจลึกไปถึงว่าทำไมถึงพลาด เพื่อที่จะได้เอ่อพัฒนากลยุทธ์ แล้วก็หลีกเลี่ยงกับดักความคิดเดิมๆได้ค่ะ
ใช่ครับ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ จริง ๆ แล้วแม้แต่ระดับแชมป์โลก เออเขาก็ยังพลาดได้นะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับ แต่สำหรับผู้เล่นทั่วไปเนี่ย การที่เราตระหนักรู้ถึงรูปแบบข้อผิดพลาดซ้ำๆที่ตัวเองทำบ่อยๆ เนี่ย มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ เลยครับ ในการพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นจริง
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่านะคะ ปัญหาที่แบบพื้นฐานมาก ๆ ที่เจอในผู้เล่นระดับเริ่มต้นเลย ก็คือเรื่องการรักษาความปลอดภัยของตัวหมากหรือ Piece Safety
ๆ ครับผม
เหมือนกับว่าวางหมากทิ้งไว้ให้คู่ต่อสู้กินฟรีอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้เอ่อวิธีแก้ก็คือต้องสร้างนิสัยเลยครับ ต้องฝึกฝึกตรวจสอบตลอดเวลา ว่าหมากทุกตัวของเราเนี่ย มีตัวอื่นคอยป้องกันอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ถูกทิ้งไว้ลอย
อืม ต้องเช็คตลอด
ๆ ครับ ซึ่งมันก็ต้องทำควบคู่ไปกับการเสริมสร้างพื้นฐานด้านอื่น ๆ ด้วยนะ ทั้งเรื่องแท็กติก กลยุทธ์ แล้วก็ความเข้าใจในการเล่นช่วงท้ายเกมหรือ end game
ทุกอย่างสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะ
ครับผมสำคัญพอๆกันหมดเลยครับ
แล้วเรื่องการเลือกรูปแบบการเปิดเกมล่ะคะ Opening Repertoire เนี่ย ผู้เล่นสมัครเล่นหลายคนก็เอ่ออยากจะลองเปิดเกมเท่ๆ เหมือนแชมป์โลกบ้าง มันมีข้อควรระวังอะไรบ้างคะ นอกเหนือจากเรื่องที่ว่ามันจำยาก
เป็นคำถามที่ดีครับ นอกจากเรื่องความซับซ้อนที่ต้องจำเยอะแล้วเนี่ย รูปแบบเปิดเกมระดับสูงพวกนั้นมันมักจะเต็มไปด้วยแท็กติกที่เอ่อซับซ้อนมากๆ
อืม
ถ้าพื้นฐานแท็กติกเรายังไม่แน่นพอเนี่ย การพยายามไปเลียนแบบก็อาจจะนำไปสู่หายนะได้ง่าย ๆ เลยครับ
ค่ะ
ทางที่ดีคือเริ่มจากรูปแบบที่มันเข้าใจง่าย ๆ ไม่ซับซ้อน แล้วก็ยึดหลักการพื้นฐานไว้ก่อนเลยครับ
หลักการพื้นฐานนี่คืออะไรบ้างคะ
ก็คือควบคุมพื้นที่กลางกระดานหรือ Center พัฒนาตัวหมากออกมาใช้งานหรือ Develop
ค่ะ
แล้วก็รีบเข้าป้อม Castle เพื่อความปลอดภัยของ King หลักการง่ายๆ แค่นี้ก่อนเลย ก็ช่วยให้เล่นช่วงเปิดเกมได้ดีขึ้นมากแล้วครับ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลเหมือนกันค่ะ คือเรื่องการเลือกคู่ต่อสู้ในการฝึกซ้อม
อ้อครับ อันนี้ก็สำคัญนะ แนะนำว่าควรจะผสมผสานกันไปครับ
ผสมผสานยังไงคะ
คือเล่นกับคนที่ระดับใกล้เคียงกันบ้าง อันนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจ แล้วก็มีโอกาสฝึกการปิดเกมเวลาเราเป็นต่อ
ใช่ค่ะ เป็นเกมระหว่างผู้เล่นระดับ A class กับ C class ขาวเริ่มด้วย ดี สี่ ดี ห้า แล้วตามด้วย Knight ดี สอง
ครับ Knight ดี สอง
ซึ่งดูเผินๆ มันอาจจะไม่ใช่ท่าที่ดีที่สุด เพราะมันไปขวางทางบิชอป ซี หนึ่ง ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมผู้เล่นระดับ A ถึงเลือกเดินแบบนี้ล่ะคะ
นั่นก็เพราะว่า Knight ดี สอง เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่เขาเตรียมมาครับ แสดงว่าเขามีความฝันหรือรูปเกมในใจที่อยากจะสร้างขึ้นมา
อ๋อ เขามีแผน
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์ว่าขาวน่าจะตั้งใจเล่นรูปแบบที่เรียกว่า reverse Dutch
Reverse Dutch
ครับ คือการตั้งโครงสร้าง pawn อี สาม ซี สาม เอฟ สี่ แล้วก็นำม้าไปที่ เอฟ สาม ซึ่งเป็นรูปเกมที่เอ่อค่อนข้างเข้าใจง่าย แล้วก็นิยมในหมู่ผู้เล่นสมัครเล่นเหมือนกัน
ค่ะ
พอเรารู้แผนของคู่ต่อสู้แบบนี้ สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องพยายามขัดขวางทำให้เขาเล่นในแบบที่ไม่คุ้นเคย หรือ take opponent out of comfort zone ครับ
แล้วในเกมนั้นดำทำยังไงคะ เขาขัดขวางแผนขาวได้ไหม
จริง ๆ แล้วดำมีทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยคือการเดิน อี ไฟว์ ทันที
อี ไฟว์
ครับ เพื่อทำลายแผน reverse Dutch ของขาวเลย แต่ว่าในเกมจริงเนี่ยดำเขาเลือกเดิน Bishop เอฟ ไฟว์
Bishop เอฟ ไฟว์
ซึ่งก็เป็นตาเดินที่ใช้ได้นะครับ ไม่ได้เสียเปรียบอะไร
ค่ะ
ผลก็คือทั้งคู่ดูจะพอใจกับรูปเกมของตัวเอง แล้วก็เข้าสู่ช่วงกลางเกมแบบที่ยังเท่าเทียมกันอยู่
อืม
อันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดที่มักจะพบในผู้เล่นระดับนี้นะครับ คือการเลือกทางที่ปลอดภัย แล้วก็คุ้นเคย มากกว่าที่จะพยายามหักล้างแผนของคู่ต่อสู้ตั้งแต่ต้นเกม
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สองนะคะ ปัญหานี้เจอบ่อยมากจริง ๆ ค่ะ คือการเดินหมากโดยเหมือนลืมไปว่ามีคู่ต่อสู้อยู่บนกระดานด้วย
ครับ <laughs>
ไม่ได้พิจารณาตาตอบโต้ที่ดีที่สุดของเขาเลย เหมือนเล่นอยู่ในโลกส่วนตัวเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
มีตัวอย่างที่เห็นภาพฟัตเรอร์ค่ะ สถานการณ์คือดำเดิน queen ไปที่ บี โฟร์
Queen บี โฟร์
ใช่ค่ะ คิดว่าเป็นการผูก queen ขาวไว้กับม้า บี สาม แล้วก็กดดัน pawn ดี สี่ ไปด้วย ฟังดูมีเหตุผลนะคะ แต่
แต่เขาลืมคิดไปว่าขาวจะทำอะไรได้บ้าง หรืออาจจะคิดในแง่ดีเกินไปหน่อย
แล้วขาวทำยังไงคะ
แล้วขาวก็แค่เดินง่าย ๆ เลยครับ ด้วย Knight ดี ทรี
Knight ดี ทรี
โจมตี queen ดำตรงๆเลยทำให้ดำต้องถอย queen กลับไปที่ อี เจ็ด
อ้าว
เสียจังหวะเดินไปฟรีๆสองตาเลยครับ นี่คือราคาของการมองข้ามตาตอบโต้ที่ชัดเจนมากๆของคู่ต่อสู้
โห ทำไมการพลาดตาเดินง่ายๆ แบบ Knight ดี ทรี ถึงเกิดขึ้นบ่อยคะ มันดูเหมือนเป็นตาที่ควรจะเห็นได้ไม่ยากเลย
ครับ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าเป็นเพราะนิสัยที่ไม่ดีครับ bad habits
นิสัยไม่ดี
คือการขาดความใส่ใจที่จะมองเกมจากมุมของคู่ต่อสู้ ต้องฝึกถามตัวเองเสมอครับว่า ตาเดินที่ดีที่สุดของเขาคืออะไร ต้องพยายามเล่นทั้งสองฝั่งของกระดาน
เล่นทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ คือคิดแทนคู่ต่อสู้ด้วย ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่แต่กับแผนของตัวเองเท่านั้น การฝึกแบบนี้จะช่วยลดความผิดพลาดแบบนี้ลงได้เยอะเลยครับ
มีอีกตัวอย่างในรูปแบบ Blackmar Diemer Gambit ค่ะ ขาวเสนอ pawn แลกการพัฒนาตัวหมาก ดำไม่รับเล่น Knight เอฟ หก ขาวดัน อี ไฟว์ ม้าถอย แล้วขาวเดิน Bishop บี ไฟว์
Bishop บี ไฟว์
คิดว่าเป็นการ pin หรือตรึงม้าดำที่ ดี เซเว่น แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เลยค่ะ
ใช่ครับ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยของการอยู่ในโลกของตัวเอง living in his own world
<laughs>
การ pin ที่ บี ห้า เนี่ยมันแก้ได้ง่ายมากครับ ด้วย ซี หก ก็หลุดแล้ว
อ๋อ ซี หก
หรืออาจจะโดนไล่ด้วย เอ หก อีกต่างหาก แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือบิชอปที่ บี ห้า เนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่อะไรที่มีประสิทธิภาพเลย เทียบกับอยู่ที่ ดี สาม ซึ่งควบคุมแนวทะแยงสำคัญ ไม่มีความจำเป็นต้องไป บี ห้า เลยครับ ถ้าไม่ได้จะกินม้า ดี เซเว่น อยู่แล้ว
แล้วดำทำไงคะ
สุดท้ายดำก็แค่เดิน อี หก พัฒนาตัวหมากต่อไป ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับบิชอปตัวนั้นเลยครับ
ตัวอย่างที่ สาม ก็น่าสนใจค่ะ ขาวมีตำแหน่งดี ควรจะรีบเข้าป้อม แต่อะน่าแปลกที่เขาเลือกเดินบิชอป จี ห้า อีกครั้ง
Bishop จี ห้า
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลถึงกับใช้คำว่า อดใจไม่ไหว couldn't resist ที่จะ pin ม้าดำ ทั้งที่เป็นการโดนบิชอปซ้ำซ้อน แล้วก็ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับการ pin มากกว่าการเข้าป้อมใช่อีก
แต่ความเป็นจริงคืออะไรครับ ดำเขาตั้งใจจะเดินบิชอป อี เจ็ด เพื่อเตรียมเข้าป้อมอยู่แล้ว
อ้าวเหรอคะ
การ pin ที่ จี ห้า เนี่ย มันจึงแทบจะไร้ความหมายทันทีเลย เพราะตาต่อไปดำก็แก้ pin ได้เลยด้วยบิชอป อี เจ็ด สุดท้ายขาวก็ต้องเสียเวลาถอยบิชอปหนีไป เอฟ สี่ อยู่ดี
เสียเวลาเปล่าเลยนะคะ
กลายเป็นว่าเดินหมากตัวเดิมไปไปมามาด้วยเปล่าประโยชน์เลยครับ ถ้าเทียบกับการเข้าป้อมไปก่อน แล้วค่อยหาจังหวะเดิน ดี ห้า คุมพื้นที่กลางกระดานเนี่ย จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่ามากๆ
ค่ะ
การไม่พิจารณาแผนของคู่ต่อสู้แบบนี้ ก็เหมือนการเล่นในสุญญากาศ playing in a vacuum คือคิดแต่ฝั่งตัวเอง
อืม
มีสำนวนเก่าแก่ว่า forewarned is forearmed หรือรู้ก่อน เตรียมพร้อมก่อน ซึ่งใช้ได้ดีกับหมากรุกมากครับ การคาดการณ์และเตรียมรับมือตาเดินของคู่ต่อสู้ จึงสำคัญอย่างยิ่งเลย
ต่อมาเป็นเรื่องจุดบอดทางกลยุทธ์บ้างนะคะ ประเด็นแรกคือการให้ความสำคัญกับช่องหรือ squares บนกระดาน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นระดับสมัครเล่นมักจะมองข้ามไปค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องช่องนี่สำคัญมากครับ การตระหนักรู้ถึงความสำคัญของช่องต่างๆ หรือ awareness of squares เนี่ย เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนเลย
มันฝึกกันยังไงคะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องการคำนวณนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของการมองภาพรวมด้วย เป็น visual thing แล้วก็การประเมินคุณค่าของพื้นที่บนกระดาน
มีตัวอย่างหนึ่งค่ะ ขาวท้าแลกบิชอปที่ เอฟ ไฟว์ ดำมีทางเลือกคือแลกที่ ซี สอง ซึ่งเหมือนจะทำตามที่ขาวต้องการ แล้วก็ช่วยให้ควีนขาวได้พัฒนาด้วย
ครับ
หรืออีกทางคือ เลือกเข้าป้อม ซึ่งเป็นตาที่ดำอยากเดินอยู่แล้ว ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปอาจจะเลือกแลกไปเลย แต่การเข้าป้อมมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงคะ
น่าสนใจมากครับ ถ้าดำเลือกเข้าป้อม แล้วขาวกินบิชอปที่ เอฟ ห้า ดำก็กินกลับด้วย pawn G
ค่ะ
ดูเผินๆเหมือนเสียบิชอปไป แต่ลองมองดูผลที่ตามมาสิครับ
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ไฟ E มันเปิดออกให้เรือดำใช้งานได้ pawn อี สาม ของขาวกลายเป็นเป้าโจมตี แล้วดำก็ยังควบคุมช่อง อี สี่ ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
โห ได้เปรียบเยอะเลย
นี่คือข้อได้เปรียบเชิงตำแหน่งที่การแลกบิชอปที่ ซี สอง มันไม่ได้ให้มาเลยครับ การยอมทำตามที่คู่ต่อสู้ต้องการ อย่างการแลกเนี่ย อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดเสมอไปนะครับ
ค่ะ
บางครั้งการทำตามแผนตัวเอง อย่างการเข้าป้อม แม้จะดูเสียเปรียบเล็กน้อยในตอนแรก ก็อาจจะนำไปสู่ข้อได้เปรียบระยะยาวที่เราคาดไม่ถึงได้เหมือนกัน
อีกตัวอย่างเรื่องการควบคุมช่องค่ะ สถานการณ์คือดำเล่น Knight ดี เจ็ด ซึ่งแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นตาเดินที่ดูตั้งรับหรือ passive ไปหน่อย มีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมคะ
มีครับ มีทางเลือกที่น่าสนใจกว่า คือการเล่น เอช ห้า
เอช ห้า เพื่ออะไรคะ
จุดประสงค์หลักเลยคือ ป้องกันไม่ให้ขาวเดิน จี สี่ มาไล่ม้าที่เราอาจจะอยากไปวางที่ เอฟ ห้า
อ๋อกันไว้ก่อน
ใช่ครับ แล้วก็เป็นการยึดครองหรือ claim the square ช่อง เอฟ ห้า ไว้ถาวรเลย ช่อง เอฟ ห้า นี่สำคัญมากนะครับ เพราะม้าที่นั่นจะกดดัน pawn ดี สี่ ของขาวได้ แล้วก็ยังป้องกันไม่ให้ pawn เอฟ สี่ ของขาวเดินหน้าขึ้นมาได้ด้วย
ซึ่งถ้า pawn เอฟ สี่ เดินมา มันจะไปขวางทางบิชอปขาวเอง
ถูกต้องครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราเห็นรูหรือ hole หรือจุดยุทธศาสตร์ หรือ support point ที่สำคัญเนี่ย ต้องรีบเข้าไปยึดครองไว้ก่อนเลย
ครับ
แล้วถ้าคู่ต่อสู้จะมาแย่งก็อาจจะต้องใช้ pawn ช่วยปกป้อง อย่าง เอช ห้า ในตัวอย่างนี้ก็เหมือนสร้างฐานสนับสนุนเทียมหรือ artificial support point ให้กับม้าที่ เอฟ ห้า เลยนะคะ
ใช่เลยครับ การมองเห็นและควบคุมช่องสำคัญสำคัญแบบนี้ คือสิ่งที่แยกผู้เล่นที่มีความเข้าใจเชิงกลยุทธ์ ออกจากผู้เล่นที่มองแค่การกินหมากไปวันๆครับ
ทีนี้ขอเปลี่ยนมาที่การเลือกระหว่าง Bishop กับ Knight บ้างค่ะ หลายคนอาจจะมีตัวที่ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ในทางปฏิบัติควรจะตัดสินใจโดยใช้อะไรเป็นหลักคะ
ไม่ควรยึดติดกับความชอบส่วนตัวเลยครับ อันนี้สำคัญมาก การตัดสินใจว่าควรเก็บตัวไหนไว้ หรือแลกตัวไหนออกไป ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของตำแหน่ง หรือ position needs ณขณะนั้นเป็นหลักเลย
ความต้องการของตำแหน่ง
ครับ ต้องพยายามมองอย่างเป็นกลาง ปราศจากอคติ ซึ่งก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันต้องฝึก
มีตัวอย่างตอนที่ต้องเลือกกินตัวหมากคู่ต่อสู้ค่ะ ดำมีโอกาสใช้บิชอปหรือ knight ของตัวเอง กิน knight ขาวที่ เอฟ สาม ควรใช้ตัวไหนกินดีคะ จะตัดสินใจได้อย่างไร
ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ถ้าดำใช้ Knight กิน Knight ที่ เอฟ สาม เอ็น เอ็กซ์ เอฟ สาม
ค่ะ
ขาวกินกลับด้วย pawn G จี เอฟ สาม ทีนี้ลองดูบิชอปดำที่ เอฟ ห้า สิครับ มันจะดูไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่ เพราะช่องสำคัญสำคัญมันถูก pawn ขวางไว้เยอะ
อืม จริงด้วย
แต่ถ้าดำใช้บิชอปกิน Knight ที่ เอฟ สาม
บิชอปกิน
ขาวกินกลับด้วย pawn จี เอฟ สาม เหมือนกัน ทีนี้ Knight ดำที่เหลืออยู่เนี่ย จะกลายเป็นตัวที่ทรงพลังมากๆเลย เพราะมีช่องให้เดินและควบคุมเยอะกว่าเดิมมาก
อ๋อ แค่ลองนึกภาพหลังการแลกเปลี่ยนว่าหมากที่เหลืออยู่ของเราตัวไหน จะมีประสิทธิภาพมากกว่าในตำแหน่งนั้นๆ ก็ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ บางทีต้องมองซับซ้อนมาก แค่มองไปข้างหน้าหนึ่งหรือสองตา แล้วประเมินคุณภาพของตัวหมากที่เหลืออยู่ ก็เป็นแนวทางที่ดีในการตัดสินใจครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ เรื่องของความก้าวร้าวที่ผิดทางหรือการรุกเช็ค อย่างไร้จุดหมาย ซึ่งแหล่งข้อมูลถึงกับเรียกว่าเป็นโรคที่พบบ่อยในหมู่ผู้เล่นสมัครเล่นเลย
ครับผม <laughs>
คือความรู้สึกว่าการได้รุกมันเท่ มันทำให้รู้สึกปลอดภัยอะไรแบบนั้นค่ะ
ความรู้สึกนั้นเข้าใจได้ครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การรุกก็เหมือนตาเดินอื่นๆนะครับ คือต้องมีเป้าหมายเชิงบวก หรือ positive purpose
เป้าหมายเชิงบวก
ครับ การรุกเพียงเพื่อความสะใจ หรือ checking for the joy of the check เนี่ย บ่อยครั้งกลับเป็นการช่วยคู่ต่อสู้พัฒนาตำแหน่งเขาให้ดีขึ้นซะงั้น
เอ้า
หรืออาจจะทำให้หมากที่รุกไปอยู่ในช่องที่ไม่ดี หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือเสียจังหวะการเดินไปเปล่าๆครับควรจะเรียบเดิน Knight เอฟ ซิก หรือ Bishop ดี ซิก เพื่อพัฒนาตัวหมากออกมา
ค่ะ แต่กลับเลือกเดินบิชอป บี สี่รุก
รุกไว้ก่อน เพราะรู้สึกดีที่ได้รุก แต่ผลคืออะไรครับ ขาวก็แค่เดิน ซี สาม ป้องกันการรุก พร้อมกับโจมตีบิชอปดำไปด้วยในตัว
อ้าว ซวยเลย
ทำให้ดำต้องเสียเวลาถอยบิชอปกลับเป็นว่าขาวได้เดิน ซี สาม ซึ่งเป็นท่าที่เขาอยากเดินอยู่แล้วฟรีๆ ส่วนดำเสียเวลาไปเปล่าๆเลยครับ
แล้วมีตัวอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ความคิดว่ากำลังโจมตีอยู่ต้องปลอดภัยแน่ ๆ มันผิดพลาด
มีครับ มีตัวอย่างใน Gambit Line ขาวตามหลังในการพัฒนา แต่เลือกเดิน ดี ไฟว์ โจมตีดำด้วยความคิดผิดๆ หรือ fallacy ที่ว่าการโจมตีแปลว่าปลอดภัย
คล้ายๆกับรุกแล้วปลอดภัย
ใช่ครับ คล้ายๆกันเลย ในสถานการณ์นั้นจริง ๆ แล้วดำมีตาเดินที่รุนแรงมากคือ Knight บี โฟร์
Knight บี โฟร์
ครับ ขู่ Knight ซี ทู check ซึ่งจะทำให้ขาวลำบากสุด ๆ เลยครับ
แต่ดำไม่ได้เล่น Knight บี โฟร์ เหรอคะ
ในเกมจริง ดำกลับหลงไปกับการเดินรุก อี แปด เช็คซ้ำๆครับ
อ้าว รุกอีกแล้ว
ซึ่งถึงแม้จะยังได้เปรียบอยู่บ้างนะ แต่ก็เสียโอกาสที่จะได้เปรียบมากกว่านั้นไปเยอะเลย เพราะมัวแต่รุกโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ได้มองหาตาเดินที่สร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้ได้มากที่สุดจริง
มีคำพูดติดปากที่ว่า always check it might be mate รุกไว้ก่อนเผื่อฟลุกเป็นรุกฆาต อันนี้จริงไหมคะ
ๆ โอ้โห แหล่งข้อมูลถึงกับบอกว่านั่นเป็นคำพูดที่ไร้สาระที่สุด most ludicrous saying ในวงการหมากรุกเลยครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะการรุกมั่วๆ ส่วนใหญ่มักจะนำไปสู่ปัญหามากกว่าจะนำไปสู่การรุกฆาต คำกล่าวที่ดีกว่าคือ always look at all possible checks to see which is the most useful in some other manner.
แปลว่าอะไรคะ
ก็คือให้พิจารณาทุกตาที่รุกได้ ทั้งของเราและของเขา เพื่อดูว่าการรุกนั้นๆ มันมีประโยชน์อย่างอื่นแฝงอยู่ด้วยหรือเปล่า นอกเหนือจากการแค่ได้รุกเฉย
อืม ต้องมีประโยชน์อื่นด้วย
ๆ ใช่ครับ บทเรียนสำคัญคือ อย่ารุกถ้ามันไม่ช่วยให้ตำแหน่งดีขึ้นในทางใดทางหนึ่ง และในทางกลับกันก็อย่ากลัวการรุกของคู่ต่อสู้จนเกินเหตุ ตราบใดที่เรายังมองไม่เห็นจริง ๆ ว่ามันนำไปสู่อันตรายร้ายแรง
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อผิดพลาดทั่วไปหลายอย่างเลยนะคะ สรุปได้ว่าการพัฒนาฝีมือหมากรุกเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย คือรักษาความปลอดภัยของตัวหมาก
ครับ
ต้องคิดถึงตาเดินของคู่ต่อสู้อยู่เสมอ เหมือนเล่นทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ
ต้องตระหนักถึงความสำคัญ และควบคุมช่องบนกระดาน ตัดสินใจเลือกเก็บหรือแลกเปลี่ยนตัวหมากตามความต้องการของตำแหน่ง
ครับผม
และสุดท้ายคือ การรุกต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่รุกเอามันหรือรุกเพื่อความสะใจนะคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยคือการสร้างนิสัยหรือ habits ที่ดีในการคิดเหล่านี้ครับ ถึงแม้แนวคิดบางอย่างเอ่ออาจจะดูซับซ้อนในตอนแรก แต่การตระหนักรู้ถึงความสำคัญ แล้วได้เห็นตัวอย่างบ่อยๆ เนี่ย มันจะช่วยให้ค่อยๆ ซึมซับ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้เองเมื่อเวลาผ่านไปครับ
ค่ะ
การลดข้อผิดพลาดง่าย ๆ เหล่านี้ลงได้ ก็จะทำให้ผลงานการเล่นดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ การที่เราตระหนักถึงรูปแบบข้อผิดพลาดที่พบบ่อยเหล่านี้ ซึ่งอาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่เราเองก็ทำอยู่บ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ส่วนแรกของการพัฒนาใช่ไหมคะ
อืม น่าคิดครับ
บางทีความท้าทายที่แท้จริง อาจจะอยู่ที่การนำความเข้าใจนี้ไปปรับใช้จริงในสนามแข่ง ภายใต้ความกดดันต่างๆ
ใช่ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอาชนะนิสัยเดิมๆที่มันฝังอยู่ในตัวเราให้ได้ อันนี้อาจจะเป็นก้าวต่อไปที่สำคัญที่สุดในการยกระดับฝีมือหมากรุกของเราก็ได้นะคะ